จะทำนำความกังวลใจเนี่ยถ้าเราไม่มาดูแลแล้วไม่ไม่มาคุยไม่มาพูดให้ป้าลุงฟังเนี่ยมันจะทำให้ลุงป้ากังวลใจเมื่อเวลาจะต้องขึ้นศาลในคดีหลักนะคะนงก็เลยมาเมื่อวานนี้มาถึงค่ำก็ได้อธิบายความข้อกฎหมายข้อเท็จจริงที่เรามีรวบรวมเอกสาร แล้วก็มาที่สถานีตำรวจเพื่อที่จะ เอ่อก่อนที่เราจะมาเราก็ได้อธิบายข้อกฎหมายที่เราประสงค์ที่จะต่อสู้แล้วเราก็เห็นรายละเอียดของการดำเนินการเรื่องเอกสารเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นข้อต่อสู้ที่ดีนงเชื่อว่าในชั้นศาลเนี่ย นงคิดว่า น่าจะน่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากนะคะส่วนว่าผลของคดีจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านถ้าท่านมองว่าเออเรายังผิดอยู่หรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอเราต้องนำเสนอเพื่อให้ศาลเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อชุมชนมันเป็นการทำเพื่อ เอ่อเยาวชนที่เขามาแข่งกีฬาที่เขามาร่วมงานงานวันสงกรานต์ในในวันนั้นนะคะ พอเราไปดูรายละเอียดในการจัดหาของขวัญซึ่งมันมีลายมันมีลายมันมีการพูดคุยกันส่วนนั้นนี่จะเป็นพยานหลักฐานที่ดีในการที่จะนำไปเสนอต่อศาลนะคะ ผมก็เลยว่าโอเคสบายใจลุงป้าก็สบายใจมีหน้าที่ต้องดูว่าเวลาถ้าเขาเอ่อนำตัวไปส่งศาล หรือว่าท่านอัยการจะสั่งยังไง เราถ้าเวลาเขาไปส่งอัยการแล้วเราก็จะถึงจะประสานท่านอัยการว่ายังมีรายละเอียดอย่างอื่นที่เราจำเป็นต้องคำเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเผื่อว่าท่านจะไปส่งศาลเนี่ยก็จะต้องให้ดูว่ามันจะต้องไม่เป็นวันที่ว่ามันไปชนกับวันที่มีการสืบพยานของลุงป้าด้วยนะคะส่วนนี้เนี่ยก็จะขอ ไปประสานเกี่ยวกับทางอัยการเพื่อที่จะ ให้ลูกความเราสบายใจมากที่สุดอันนี้ก็คือหน้าที่ของนงเป็นหน้าที่เล็กๆแต่ว่าถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็ดูแลกันค่ะส่วนนี้ ที่จะช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำกับ เอฟ ซี ได้นี่นงก็ถือว่ามันเป็นประโยชน์แล้วมันก็มันก็จะไปทำให้สิ่งที่ตั้งใจว่าเราจะเป็นยูทูบเบอร์ มีการให้ความรู้ข้อกฎหมายแล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำช่วยเหลือ เพราะบางครั้งที่ทนายทนายกับ กับลูกความบางครั้งเนี่ยลูกความไม่กล้าที่จะสอบถามทนายโดยตรง นงก็ได้โทรไปหาทนายของของของ เอฟ ซี ของลูกความของ เอฟ ซี ในวันนี้นะคะนงก็รายงานตัวไปเลยว่านงเนี่ยเป็นทนายนะแต่ว่านงเป็นยูทูบเบอร์ พอดีว่า เอฟ ซี เข้ามาสอบถามนงก็คุยให้ท่านทนายฟังเนาะเราไม่ได้เข้าไปแทรกแซงคดีของท่านทนายแล้วเราแค่อยากจะเป็นสื่อกลางในการที่จะสอบถามในการที่จะ อธิบายในส่วนที่ทนายยังอธิบายไม่ไม่ชัดเจนซึ่งลูกความก็มีความรู้สึก เอ่อสบายใจมากขึ้นนงก็เลยว่าเออวันนี้เนี่ยเราได้ทำประโยชน์ก็คือได้มาให้ความรู้นะป้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ได้มาให้ข้อแนะนำที่ดีกับลูกความเนาะกับเอฟ
ไม่ก็คือจริง
ซี เราเนาะ
จริงการการการเข้าไปในในในคดีคนอื่นนี่เราก็ต้องระวัง
อืม คุณสันติสวัสดีนะคะ
เราก็เราต้องระวังเหมือนกัน
คุณสันติ โทรหานงหน่อยนะถ้าเวลามีความความเคลื่อนไหวอะไรเนาะ พี่นิพาสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเดินทางไม่น้อยเนี่ยมันทำให้ชื่อเสียงของเราเสียหายได้เหมือนกันเพราะว่าเขาจะหาว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีเนาะไปจัดให้มีการเล่นการพนันอะไรเงี้ยนงก็เลยว่า มันมีหลักฐานพยานอยู่เราก็เสนอต่อศาลไปค่ะ คุณภัทราวุฒิสวัสดีนะคะเนี่ยคุณภัทราวุฒิ เอ่อ เมื่อวานนี้ใช่ไหมพ่อคดีของของเอ๊ะนงยังไม่ได้โทรหาเลยนะเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ
ใครนะ
ถ้าศาลสั่งไม่ฟ้อง ลงเราฟ้องให้ ได้ไหมคะท่านทนายก็คือว่าอย่างนี้นะคะนงนงอยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย หนึ่งการที่ว่าเราไป กล่าวโทษ กล่าวโทษเนี่ยถ้าเรากล่าวไปตามข้อเท็จจริงนะคะที่มันมีอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้ามีการไปเพิ่มเติมไปใส่ความ แล้วทำให้เราจนถูกถูกถูกแจ้งความในคดีอาญาเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะคะ
ใช่ใช่
ในส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่คือคือว่าเราคือการ
การโต้ตอบอย่างอย่างที่
ถ้าเผื่อว่าการโต้ตอบไปเนี่ยมันจะต้องชัดเจนว่าเขาได้ได้ได้เจตนาที่จะทำร้ายเราเนาะเพราะว่าในการร้องศูนย์ดำรงธรรมนี่คนของเราก็ได้มีการไปร้องเหมือนกันเอาข้อเท็จจริงในการร้องเนี่ยนงก็มองว่าถ้าเราทำโดยสุจริตมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าทำโดยไม่สุจริตเนี่ยถ้าสามารถที่จะดำเนินการได้เราค่อยดูกันไปเนาะพี่นพเนาะ
ต้องต้องมีความชัดเจน ใช่ใช่
เพราะว่ามันยังมีคำหนึ่งบอกว่า เขากล่าวหาว่า ในในในตัวลูกบอลน่ะมันไม่มีหมายเลขก็มีใช่ไหมพี่นพ
แต่เขาก็ อืม
ซึ่งข้อเท็จจริงส่วนนี้เนี่ยคุณไม่รู้แต่คุณใส่เข้าไปนุ้งก็แปลกใจอยู่นะส่วนนี้เนาะ
แต่เขาไม่แต่เขาก็มีอันหนึ่งนะก็ฉลาด
เรื่องมันเป็นข้อกฎหมายแบบพี่นพ
มันเป็นเป็นความฉลาดของเขาเขาก็เขามีคำหนึ่งห้อยไว้ก็คือถ้าหากว่าไม่เป็น
อืม อืม ถ้าถ้าเห็นว่าไม่ไม่เป็นความผิดก็ก็ก็ไม่ต้องฟ้องก็ไม่ต้องดำเนินการอืม
ไม่เป็นความผิดก็ไม่ต้องไม่ต้องดำเนินการใช่
เขาก็พูดเปิดไว้อยู่นะคะ เอ่อ เดี๋ยวน้องจะลองดูนะขอบคุณค่ะที่ออกมาสู้คุณภัทราวุฒิเนาะ หรือว่าไปดำเนินการฟ้องร้องใครสักคนหนึ่งเนาะพี่นพเนาะมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้ง ความรู้สึก
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันไม่ไอ้นั่นแล้วก็ค่อยๆดู วันนี้เนี่ยก็มีเรื่องหนึ่งอีกว่าคนที่เจอซองขาวก็จะได้รับหมาย <laughs> เห็นไหม
อืม
เนาะพี่นพเนาะมีคนคนหนึ่งที่ป้าแจกซองขาวไป เออเขาแจ้งความเคลื่อนไหวให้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 ทราบด้วย เออถึงตอนนั้นมาจะได้รู้ว่าการการทำตัวไม่น่ารักเนี่ยได้รับหมายมาเนี่ยคุณจะเป็นยังไงยูทูบเบอร์เนาะพี่นพเนาะ
ใช่
อืม
คุณไปทำอะไรผมไม่เราไม่รู้ตอนนี้เราไม่รู้ว่าคุณทำอะไรไว้
อืม มีข่าวดีใช่ไหมเออเขาดำเนินการไปส่งฟ้องใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณท่านทนายทั้งสองมากนะคะ ที่ดูแลลุงป้าเป็นอย่างดีขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวนงจะลองอ่านเนาะคุณเล็กอสูรคุณเล็กอรุณไม่ใช่เล็กอสูร <laughs> ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะท่านทนายทั้งสองน่ารักมากขอบคุณนะคะ คุณสุนีสวัสดีนะคะ คุณนีคุณนี งาน
บางทีนะครับอยากบอก เอฟ ซี อย่างหนึ่งเนาะเวลาบางทีเราไม่เห็นหน้า เอฟ ซี เราไม่รู้ว่าเขาจะคือเราเป็น เอฟ ซี เราไหมทีนี้วันนี้นะผมทานข้าวที่ไปทานข้าวกับคุณลุงนี่แหละ
อืม อ่าเจอเอฟ
เอฟซี
ซีเราเนาะเออ
เอฟ ซีเรามันจะมีทั้งสองโต๊ะนะแต่เราก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเขามองเราเราก็ก็ยิ้มยิ้มเนาะ
อืม อืม
เราก็โค้งหัวให้แต่ทีนี้อีกโต๊ะหนึ่งเขาเขาก็เขาก้าวเขาบอกว่าเขาก็ยกมือไหว้เราแล้วก็หนูเป็น
อืม
เอฟ ซี
เออ
พี่นะ
ในขณะอยู่โรงพักก็ยังมี เอฟ ซี ลุงพลเนี่ย
<laughs> ใช่
เออเพิ่งเจอตัวจริงก็บอกนะเขาไปคดีอะไรก็ไม่รู้เขาบอกอ๋อนี่ลุงพลเหรอใช่ไหม
คดีคดีจราจรคดีจราจรทีนี้เสร็จปั๊บ
อ๋อคดีจราจรใช่ไหม เอ อเป็นลุงพลนี่ก็มีอะไร
อีกอีกเขาก็พยายามอยากคือคือถ้า เอฟ ซี เจอพวกเราก็ก็ทักได้เลยนะครับพวกผมจะไม่มีอะไรบางทีเราไม่รู้ว่าหน้าตาของ เอฟ ซี เป็นยังไงเนาะก็รู้แต่ชื่อแล้วก็บอกเรา
อ่ะพี่นกพี่นกก็อยากจะเป็นคนดังใช่ไหมพี่นก
ไม่ไม่ไม่
เป็นทนายนก
ไม่แบบ
ทักทนายนกหน่อยใช่ไหม
บางที ไม่ใช่คืออย่างนี้นะครับผมเราไม่รู้เราก็มีความเคารพว่าบางทีเราโค้งทักก็เราไปทักเขาบางทีไม่ใช่ เอฟ ซี เราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งถ้าเป็น เอฟ ซี เราก็ดีไปเราก็จะดีใจด้วยแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะในส่วนนี้ถ้า
อืม
เอฟ ซี อยากทักก็ทักเลยบอกแล้วก็ยินดีที่จะเรายินดีด้วยที่ที่ที่เจอ เอฟ ซี เราที่ที่ต่างๆนะครับผม
อืมวันนี้เนี่ยเจอน้องเอฟ
บอกอย่างนั้น
ซี ที่น่ารักใช่ไหมก็เลยปลื้มใจใช่ไหม
ใช่ เป็นเป็นเจ้าหนี้เราโดยปริยายทุกเดือน
เออใช่ไหมคุณพีทีคุณพี
<laughs> เจ้าพนักงานไฟฟ้า
คุณพีทีบอกว่าขอบคุณท่านทนายทั้งสองที่คอยดูแลและแนะนำครอบครัวลุงพลป้าแตนด้วยความห่วงใยขอบคุณนะคะ ก็เหมือนกับว่าเรามีบุญร่วมกันนั่นแหละค่ะคุณพีทีน้องมองว่า มันมันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกที่เราจะได้เข้ามาในชีวิตลุงป้าในช่วงระยะเวลาแบบนี้นะป้าเนาะ
ใช่ใช่เป็นเหตุนะ
มันเป็นเหตุปัจจัยที่ว่าเออมันอาจจะมีเหตุปัจจัยนั่นแหละเราก็ถือว่ามีบุญร่วมกันชาติที่แล้วลุงพลอาจจะเป็นลูกชายทนายนงก็ได้หรือนงอาจจะเป็นลูกสาวลุงพลก็ได้ป้าแตนก็ได้ใช่ไหม
เป็น ใช่มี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 เราสามารถเป็นญาติพี่น้องกันทั้ง
อืม
หลายอย่างที่พระเจ้าบอกเราไว้
คุณนิพาวันบอกว่าในฐานะ เอฟ ซี พอตอขอบคุณท่านทนายทั้งสองมากนะคะที่ดูแลลุงป้าตลอดขอบคุณนะคะเรานงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่
ที่มาเป็นกำลังใจเรา
ที่มาเป็นที่เป็นกำลังใจเราตลอดเนาะ
ใช่ใช่
คุณ